โอเค ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับการสร้าง GUI นะครับถามว่าทำไมมาอยู่กับโปรแกรม Paint อีกแล้ว ก็คือผมจะมาอธิบายกันก่อนนะครับ ซึ่งเราจะมี Screen GUI ใช่ไหมมันคือกำหนดกรอบหน้าจอเนาะ อันนี้คือเราจะเรียกว่า Screen GUI เนาะ ทีเนี้ยถ้าสมมุติว่าเรามี Screen GUI หลายอันน่ะ มันจะมีค่าค่าหนึ่งให้เซตนะครับ มันชื่อว่า display order ขอโทษที่อาจจะลายมือไม่สวยแต่ก็ให้รู้กันนะครับว่ามันคือ display order มันคือค่าตัวหนึ่งอ่ะ มันจะเริ่มต้นที่0มั้ง ถ้าจำไม่ผิดหรือไม่ก็1นี่แหละสักอย่าง คือยิ่งเลขเยอะใช่ไหมมันยิ่งอยู่ข้างหน้า สมมุติว่าผมมีสกรีนอันนึงใช่ไหมที่มีปุ่มแล้วกันมีปุ่มสีแดงอยู่แบบนี้ แล้วทีเนี้ยถ้าผมสร้าง screen GUI ตัวใหม่อะแล้วผมตั้ง display order ให้มันเยอะกว่า display order อันเก่านะพอตั้งปุ๊บใช่ไหมผมมีเป็นปุ่มสีฟ้าก็ได้อย่างนี้ แต่ว่าอยู่ในตำแหน่งเดียวกับอันข้างล่างนะ ทีเนี้ยพอมันอยู่ตำแหน่งเดียวกันใช่ไหมมันก็จะทับงี้เลยอันนี้คือ display order เนาะ ต่อไปมันจะมี property อันนึงก็คือ z index เนาะ z index ทีเนี้ยไอ้เจ้า z index เนี่ยมันคือ property ของพวกปุ่มพวกเนี้ยพวกข้อความอะไรที่มันขึ้นหน้าจอ พวก frame text box text button button อะไรพวกเนี้ยปุ่มต่างๆอะไรเงี้ยไอ้พวกเนี้ยมันจะมี z index อะอยู่ในตัวนะ ก็คือสมมุติว่าเราตั้ง display order ไว้เหมือนกันใช่ไหมไอตัว z index อะมันจะจัดให้พวกเนี้ยอันไหนอยู่ก่อนอยู่หลังคล้ายๆของ display order เลย แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราตั้ง z index ใช่ไหมไว้ไอ้ปุ่มสีแดงอะ1ล้านเลยอ่ะ1ล้าน แล้วไอ้ปุ่มสีฟ้าเนี่ยเป็น0สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือไอ้สีฟ้าเนี่ยมันอยู่ข้างบน เพราะว่ามันจะเอาจาก display order เป็นหลักเนาะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูของจริงเลยดีกว่า โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะมาเริ่มสร้าง GUI กันดีกว่าวันนี้นะครับผมจะมาทำ GUI สำหรับปุ่มเปิดปิดหน้าต่างอะไรประมาณนี้ อาจจะเอาไปพัฒนาเป็น shop หรืออะไรก็แล้วแต่ทุกคนนะ ต่อไปนะครับเราจะเริ่มสร้าง GUI ก่อนอย่างที่ว่ากันครับ อันนี้มันคือขอบเขตของหน้าจอเนาะที่ผมอธิบายไปตอนแรก มันจะเลือกได้เนาะว่าเราจะเอา full screen หรือเปล่า เราจะเอา screen inset แบบไหนอะไรเงี้ย ซึ่งผมจะลองสร้างเฟรมให้ดูนะเผื่อทุกคนไม่เข้าใจว่าเจ้า full screen screen inset เนี่ยคืออะไร ผมจะปรับขนาดให้มันเป็น1 1เนาะ โอเค ทีนี้มันขาวทั้งจอแล้ว แต่พอเรากดเข้าไปในเกมใช่ไหมนี่ เห็นไหมมันจะเหลือข้างบนเนาะ เราสามารถตั้งค่าได้เนาะ นี่แบบนี้ นี่ เราสามารถเลือกได้ Device Safe Inset ก็คืออย่างนี้ มันอยู่ในขอบเขตของหน้าจอแบบที่มันแบบ safe นะ แต่ถ้าเกิดไม่มีเลยคือมันจะแบบกินไปทั้งจอเลยเนาะ ต่อไปก็ Top Bar Inset ก็คือมันจะอยู่แค่แบบในส่วนของข้างบนตรงเนี้ยที่มันอยู่ข้างๆไอ้ตัวเนี้ยอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน ก็ประมาณนี้เนาะ ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดเราจะใช้เนาะเราจะใช้เป็น none เพราะว่ามันจะกินทั้งจอเลย โอเคเดี๋ยวเรากลับมากันที่ตรงนี้เนาะ โอเค ทีนี้ผมจะไม่สร้างทั้งจอเนาะ เพราะมันใหญ่เกิน ทีนี้ผมจะสร้างเป็น 0 500 0 500 ถามว่า 0 500 500 คืออะไร มันจะมีไซส์2แบบเนาะ ไซส์ที่เป็น scale กับไซส์ที่เป็น offset scale เนี่ยมันคือ ขนาดตามหน้าจอเนาะ มันจะเริ่มต้นที่ 0 ไปสุดที่ 1 1 คือเต็มจอ 0 คือไม่เต็มจอ แบบเขาเรียกว่าไง อธิบายให้ถูกต้องคือ สมมุติว่าเราใส่ offset ใช่ไหม500 มันก็คือ 500 พิกเซล มันตรงตัวเลยผมลองเอาออกดูนะ ทีเนี้ยถ้าเราใส่สเกลใช่ไหมแกน x อ่ะ มันคือซ้ายไปขวาใช่ไหมเดี๋ยวดูนะ ผมตั้ง 0.5 มันจะกิน 0.5 ของจอนะ เดี๋ยวผมปรับ position ให้มันเป็น0ก่อนเห็นไหมมันกินครึ่งหนึ่งของจอนะ แต่ถ้าเราปรับ 0.1 แล้วกัน โอ้ย จุดหาย เห็นไหมมันจะกินแค่1ใน 10 ของจอ 0.75 อ่ะ3ใน 4 อะไรเงี้ย อันนี้คือสเกลเนาะ ทีนี้เราเข้าใจกันแล้ว ผมจะตั้งเป็น 500 500 เหมือนเดิมนะโอ้ย สเกล 500 บ้าเลยนะพี่นัน offset 500 ทีนี้เราจะตั้งไว้ตรงกลางใช่ไหม แต่ถ้าเราลากเงี้ย เป็นไปได้สูงว่ามันจะไม่ตรงเนาะ เพราะว่าขนาดหน้าจอของแต่ละคนมันอาจจะไม่เท่ากัน ทีนี้วิธีการทำให้มันเท่ากัน ให้มันอยู่ตรงกลางคือ เราจะปรับ position ให้มันเป็น 0.5 แล้วก็ 0.5 อย่างนี้ ทีเนี้ยเราจะปรับ anchor point นะ ให้มันเป็น 0.5 เหมือนกัน เห็นไหมทีนี้มันจะอยู่ตรงกลางแล้ว anchor point คืออะไร คือจุดกึ่งกลางเนาะ จุดเริ่มต้นของมัน แต่ถ้าเกิดเราปรับเป็น 0 ใช่ไหม มันจะอยู่ตรงมุมตรงนี้เห็นไหม แต่ถ้าเราปรับเป็น 0.5 คือมันเหมือนของสเกลเลย มันจะอยู่ครึ่งนึงของก้อนเนี้ยพออยู่ครึ่งนึงของก้อนใช่ไหมทีนี้เราก็ปรับ position นะให้มันอยู่กึ่งกลางก็คือ 0.5 ก็ประมาณนั้น อันนี้ก็คือสเกลกับ offset เนาะ ทีเนี้ยเราได้ก้อนนี่แหละ เราใส่ text เข้าไปแล้วกัน เราเขียนอะไรไปก็ได้ แล้วก็ฟอนต์ส่วนใหญ่ที่คนเขาใช้กันนะครับ ก็จะเป็น Fredoka One เดี๋ยวผมจะเขียนอะไรก็ไปก็ได้เนาะ ทีนี้ test โอเค ผมจะขยายให้มันเต็มเนาะ โอเค แล้วก็ปรับ text scale โอเค ต่อไปเราจะทำปุ่มแล้วกันเนาะ โอเคครับ อันนี้จะเป็นปุ่มสำหรับเปิดร้านค้าเนาะ เราจะทำเป็นปุ่มเปิดร้านค้าแล้วกัน โอเค แล้วก็ตั้งปุ่มนะ แล้วก็ตั้งฟอนต์นะ ใส่ text scale นิดหน่อยให้มันขยายตาม โอเค ทีนี้เราได้ shop แล้วใช่ไหมโอเคครับ เราจะมาใส่สคริปต์กันใน button กัน ใส่เป็น local script เนาะ ทีนี้เราจะต้องดึงค่าปุ่มออกมาก่อนเนาะ ปุ่มเป็น button ก็คือ script จุด parent เนาะ เหมือนเดิม ทีนี้เราจะดึงค่า text เออไม่ใช่สิ frame เนาะ ก็คือ script จุด parent ใช่ไหมทีนี้มันอยู่ที่ปุ่มแล้ว แต่เราจะไม่เขียนซ้อนอย่างนี้มันเยอะเนาะ เราจะดึงจากอันบนมาใช้นี่แหละ button ตอนเนี้ย script จุด parent แล้วมันคืออันนี้แหละ เราแค่ต้องขยับขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วก็ลงมาที่ frame เนาะ ทีนี้เราก็แค่จุด parent ทีนี้เราจะดึง frame มาได้แล้ว เห็นไหมโอเค ทีนี้เราดึง frame มาได้แล้ว เราก็ใส่ event เนาะ ใส่ event ให้มันรับค่าคลิกเนาะ mouse button one click แบบนี้เนาะ แล้วก็ใส่ connect เนาะ ให้มันเชื่อม เวลากดปุ่มนะ ให้มันรันฟังก์ชันตัวนี้เนาะ เราก็ใส่ฟังก์ชันเข้าไป frame visible เท่ากับ not frame visible ก็คือทุกๆ ครั้งที่เรากดอ่ะ มันจะแทนค่า visible นะ ด้วยค่าของตัวมันเองแบบย้อนกลับก็คือเราใส่ not ไปข้างหน้าแบบนี้ โอเค ทีนี้เราจะซ่อนเจ้า frame นี้ไว้เนาะ แล้วกดที่ frame เนาะ แล้วก็ visible ปิดแบบนี้ โอเค ทีนี้มันไม่ขึ้นแล้ว ทีนี้เราจะไปลองดูกันนะครับ ว่ามันขึ้นไหมเวลาเรากด shop โอเค ปึ๊บ ได้แล้วครับ ก็ประมาณนี้เนาะ การทำอีเวนต์แล้วก็การทำ GUI ต่างๆ เนาะ เราสามารถแก้ text ได้ด้วยนะ สมมุติผมเก็บค่าตัวหนึ่งแล้วกัน temp เท่ากับ 0 ทุกครั้งที่เรากดใช่ไหม temp บวกเท่ากับ 1 แล้วกันเนาะ แล้วเราก็จะกำหนดใหม่ตัวหนึ่งก็คือเจ้า text label เมื่อกี้นะ text label เท่ากับ frame จุด text label เมื่อกี้ โอเค ทีนี้เราจะแก้ text label เนาะ จุด text เท่ากับ you have click แล้วก็ใส่ ตัวแปรเข้าไปเนาะ temp แล้วก็ time แบบนี้ดูเนาะถ้าทุกอย่างถูกต้องมันจะเปลี่ยนข้อความไปเรื่อยๆเนาะเห็นไหมมันเลขมันขึ้นเรื่อยๆแล้วเนาะเห็นไหมโอเคก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ GUI เนาะก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมกันดูได้นี่ผมมาทำให้ดูคร่าวๆโอเคครับผมก็ไว้เจอกันในคลิปหน้า